วันที่ แปด ถึง เก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทองเลื่อนบุญเพ็ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทบทวนปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของ สปป.เพชรบูรณ์เขต สาม โดยมีนางปัตมาพุทธแสน รองผอ.สปป.เพชรบูรณ์เขต สาม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ รองผอ.สปป.เพชรบูรณ์เขต สาม ผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วยผู้แทนจากสถานศึกษา บุคลากรในสปป.เพชรบูรณ์เขต สาม เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ณ ห้องประชุมวิเชียรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทบทวนปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของ สปป.เพชรบูรณ์เขต สาม จะได้ทบทวนและปรับปรุงแผนพัฒนาการศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน นโยบายของสพท.และยุทธศาสตร์ชาติ กำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่ชัดเจนในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถวางแผนดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และตรวจสอบได้ บูรณาการการทำงานระหว่างกลุ่มหน่วยงานและสถานศึกษา เกิดความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมวางแผน เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในพื้นที่ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นรูปธรรม นำไปสู่การปฏิบัติได้จริง มีตัวชี้วัด งบประมาณ และภารกิจที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน สร้างความเข้าใจร่วมกันในทิศทางการพัฒนา ผู้บริหาร ครู บุคลากร มีความเข้าใจตรงกันในเป้าหมาย กลยุทธ์ และแนวทางการพัฒนาการศึกษา หก พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการวางแผน ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้ด้านการจัดทำแผน การกำหนดตัวชี้วัด การติดตามประเมินผล และการใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ เจ็ด นำไปสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ผ่านแผนงานที่ตอบสนองต่อปัญหา ความต้องการ และบริบทพื้นที่ของสถานศึกษา จากการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ ทบทวนและปรับปรุงแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้มีความครบถ้วน สอดคล้องกับนโยบายสพท.และทิศทางการพัฒนาการศึกษาในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้ 2569 กำหนดแนวทางและเป้าหมายการดำเนินงานในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นระบบ มีทิศทางชัดเจน และสามารถนำไปสู่การบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีรายละเอียดภารกิจ ตัวชี้วัด ผลผลิต และงบประมาณ เพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง สร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่ม หน่วยงาน และบุคลากรในสังกัด ทำให้เกิดความร่วมมือในการวางแผน และขับเคลื่อนงานพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมการบูรณาการทำงานร่วมกันโดยใช้ข้อมูล และบริบทของพื้นที่ เพื่อให้แผนมีความสอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษาและผู้เรียน ยกระดับคุณภาพการวางแผน การติดตาม และประเมินผลของบุคลากร ส่งผลต่อการพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพผู้เรียนในพื้นที่ สปป.เพชรบูรณ์เขต สาม ผ่านแผนพัฒนาที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการศึกษา